สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านจรวยนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกวันนี้ก็ครึ้มๆครับ ทีมงานจอดหมดเลย คอกจะสูงไปไหนนี่ต้องตัดคอกออก ใส่คอกก็ไม่ได้ใส่ข้าวเต็มคอกสักทีนะครับนี่ต้องไป ตัดออกหรือว่า ยกออกไปเลย นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านผมนะครับนี่ เป็นกำแพงแบบนี้ครับ นี่ตอนนี้มีป้ายขายจิ้งหรีดด้วยนะนี่ จิ้งหรีดป้าเปล่งครับนี่ เบอร์โทรตามนี้เลยครับ ใครอยากเลี้ยงจิ้งหรีดหรือว่าอยากปรึกษา ไม่มีงานทำอยากเลี้ยง อยากมีรายได้ครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม สาม สอง ห้า สาม สาม อู้เลขสามเยอะมาก เลขสามเยอะจริงๆไป ดูบรรยากาศข้างในกันหน่อยครับ นี่ นี่ครับถ้าใครได้ดูไลฟ์สดก็จะ เห็นผมไปรับเสี่ยบอยมานะก็จะพาไปวิ่งงานอยู่ที่สุรินทร์นะครับ เมื่อวานมาก็เอ่อซ่อมกระจกนะครับซ่อมกระจกนี่ มันก็ พอใช้ได้อยู่นะ ไม่รู้ว่าที่ไหนเขาแยกขายไหมข้างเดียวเนี่ย มีแยกขายหรือเปล่านะ ใครมีขายข้างเดียวบอกผมหน่อยนะ ซื้อมาใส่ แล้วก็เรา ซ่อมประตูนี่รถจานออส วันนี้เสียตินรับไปอ่างทอง แก้วโอ้แก้วครับ นี่ โอ้ยใครติดติ๊กเกอร์เนี่ยไม่ได้เรื่องเลย ฟองเต็มเลย นี่ครับ นี่ ดีกว่าเดิมเลย เมื่อวาน เสี่ยบอยกับ หมอตาลร้อยแปดสิบไร่ครับช่วยกันซ่อม ได้ฉายาใหม่แล้วหมอตาล หมอตาลร้อยแปดสิบไร่ จริงๆวันนี้ว่าจะพาไปวิ่งงานนะครับแต่ว่าฝนตก ก็เลยให้ซ่อมรถก่อน สวัสดีครับเสี่ยบอย
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์นอนเช้า กาแฟยัง นี่ ขับเองซ่อมเองนักเลงพอ พอดีพัดลมน่าจะเจ๊งครับ พัดลมแอร์นะครับถ่านน่าจะหมดนะครับ เดี๋ยวจะซื้อใส่ใหม่เลยเปลี่ยนพัดลมให้ใหม่เลย จะได้ใช้แบบยาวๆ เครื่องมือประจำ พกพกตลอดหายหมดแล้วอ่ะ
หายอยู่หมดแล้ว <laughs> อยู่บ้าน
เป็นไงไปอยู่สวีเดน
ก็ดีครับ
ดี ทำไมไม่อยู่ยาวเลยถ้าดี
มันอยู่ไม่ได้
<laughs> ฮะ
ไปก็ไม่รู้จะทำงานอะไรเนาะ
เอา
โคมันมีนั่นเด้พี่มันเป็นหิมะ
ก็หางานสมัครงานแถวนู้นเด้ อู้ไปสามเดือนได้เงินกลับมาห้าแสนนะพี่น้อง
มีตก สองคนเนาะ
สองคนผัวเมีย อู้ ไม่น่าเชื่อว่าเสี่ยบอยเขาไปมาเจ็ดปีแล้ว คือปีละสามเดือนนะ เป็นงานเก็บผลไม้นะครับ ของประเทศสวีเดน คนไทยไปเยอะครับ โซนนี้ไปเยอะมาก ปีละสามเดือนนะครับ ตาน ตื่นยังอ่ะ ฮะ น้องต้อมรออยู่นะ
อื้อหือ
ให้ให้ไปช่วยเกี่ยวข้าว
หนาวหนาว
<laughs> ขอเบอร์ยัง ยัง สนใจไหม ป้าเดี๋ยวพาไปซื้อกาแฟ
ไม่เอาหนาวพี่
นี่ หนาวอะไรโอ้โหดูพี่ดิ เหมือนจะหนาวเลย
พี่นักแสดงเนาะ
อืม เอามันต้องเปิดฝาได้ป่ะ
ควรดูพี่เขาจำน็อตนี้ไว้มั้ยนี่
ใช่ไหม คือเราไม่เคยถอดอะ แต่ว่าเราจะถอดแล้วเอาไปซื้อมาใส่เอง
นี่แหละปัญหาที่เราไม่ถอดนี่แหละ
อะไร
ถอดพัดลม
ต้องให้หมอตาลมาช่วยอีกแล้ว
นี่
นะตาล
บล็อกอะบล็อกถอดอะ
เออ เราก็ลืมนะเราก็เคยเห็นช่างเขาถอดอยู่นะ ก็เราจะไปวิ่งเรา ก็ใส่ระแนงไว้นะนี่เพราะว่า โซนสุรินทร์เขาใส่กัน ถ้าวิ่งเข้าเมือง งานนี้ เหลือเที่ยว สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ วันหนึ่งน่าจะได้ประมาณสัก สิบสี่เที่ยวไป วิ่งเล่นๆสิบสี่เที่ยว สิบสอง สิบสามเที่ยวนี่แหละประมาณนี้แหละนะครับน้ำมันก็ประมาณสัก ถ้าวิ่งประหยัดประหยัดหน่อยก็ พันหนึ่ง ถ้าวิ่งแบบเหยียบตีนหนักก็พันสองครับ แต่เสียบอยน่าจะพันห้าครับ ตีนหนัก <laughs> เอาไปซอฟซอฟก่อนนะครับ จะเข้าหน้างานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าระบบ รถนี่เป็นยังไงตอนนี้ลองเอาไปลองก่อน ปัญหาคือน่าจะระบบคาร์ดครับตอนนี้ แล้วก็ระบบแอร์ เอาไฟส่องไหม จะได้เห็น ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันหน่อยเนาะ ตอนนี้เรากำลังมั่วครับมั่วครับมั่วอยู่ <laughs> เอ๊ะเราไปสวีเดนนี่เราต้องทำยังไงก่อน
ส่งเอกสารครับ
ฮะ
ส่งเอกสาร
ส่งเอกสาร ส่งไปที่ไหนอ่ะ
ส่งให้ ไอ้เจ๊ครับ
เจ๊ไหนอ่ะ
เจ๊คนที่หาหาคนไป
อันนี้เราไปแบบถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ ไว้ถูกต้อง
ฮะ ไปผ่านกรมแรงงานบ่
ครับ
สามเดือนเนี่ยนะ
ครับ
โอ้น่าไปมากเลยว่ะ ไปได้เงินแสนสามเดือนได้เงินแสน ไปเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปี
อู้ ไปเก็บผลไม้อะไร
เก็บไอ้ อะไรนะหมักยืนต้นอะไรเขาแล้ว
อืม มันมีแค่สามเดือน
ครับ มันมีสามอย่าง
หึ
เก็บมันมีมันมีผลไม้สามอย่าง
ผลไม้สามอย่าง
ครับ
เขาไปทำไวน์ป่ะ
ทำไวน์ ทำไวน์ทำแยมมั้ง
คนไทยไปเยอะไหม
คนไทยไปเยอะครับ
มีมีพวกแบบลาวพวกเขมรไปไหม
มีครับ
อ๋อ เอาแล้วประเทศเขาไม่เก็บเหรอ
เก็บเหมือนกันแต่มันเยอะไง
มันเยอะมาก
ครับเยอะมาก
บนภูเขา
ครับ
อู้ ไม่ไม่หาเมียอยู่นู่นเลยปะ
นนท์ลองมาดึงออกให้พี่ดูก่อนดิ ยกยก นั่นแหละ
ได้ไหม
ได้
หลุดไหม เออเอามา เอามาจี้ดูได้ไหม เอามาจี้ไฟดูได้ไหม
โอ้
ฮะ
จะไปเสี่ยงพี่
เอา ก็จี้ยี่สิบสี่ไง
เป็นโคหัวคอลุก
นี่ได้แล้ว
แสงนี่นี่ไฟอะ
หึ หึ
พี่ถือไปให้ร้านเลย ถือไปให้ร้านเขาจี้ดูเลย
แกะไม่รู้ออกพี่
เออแกะพัดลมมา น็อตเบอร์อะไรอะ ไม่รู้มันเสียหรือไม่เสีย แต่มันไม่หมุนอ่ะ
ทางที่ดีพี่เอาไปร้านใดก่อนเนาะ
เนาะ เออเอาไปเช็คดูก่อนเนาะ
ไปเช็คดูก่อน
น่าจะพันกว่านะ ของนนท์เท่าไหร่ ฮะ
พันกว่า
น่าจะพันสี่พันห้านี่แหละ
มันจะไม่ใช่ของเดิมอ่ะ
นี่ครับ เอาไปทางนี้เลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวไปเช็คดูก่อนเนาะ
ไปร้านไหน
ไม่รู้ว่ามันเสียจริงหรือเปล่านี่ไงบวกลบดิ นี่ มันเป็นบวกลบดิ
มันบวกลบอยู่พี่ใครจะไปกล้าจี้มันยี่สิบสี่แรงเน่ไฟยี่สิบสี่อะ
หืม
ไฟยี่สิบสี่แรงเน่
ใช่ไหม
ครับ spark นี่ปึ๊ดเลยเลย
มันฝืดๆไหม
ฝืดๆอยู่ ปกติมันน่าจะแบบ มันน่าจะแบบเลยเนาะ
มันฝืดๆเนาะ
ครับ ถ้าพัดลมไม่เสียก็มีแต่ไอ้
โอเคครับ พัดลมจะอยู่ตรงนี้ครับอันนี้เป็นตู้แอร์นะครับ
ไอ้คน
ตอนนั้นที่มีอาการอ่ะคือผมขยับตัวนี้มันก็หมุนนะ เนี่ยตรงเนี้ย ไอ้สองตัวเนี่ย ขยับปลั๊กตรงเนี้ยมันก็หมุน พอขยับอีกมันก็ไม่หมุนแล้ว
แสดงว่ามันใช้ลมตัวนี้ดูดเลยนะนั่นนะ
ไม่รู้ว่าเป็นกับพัดลมหรือเปล่า
ดูก่อน
เอาสำหรับคลิปนี้ผมก็บ๊ายบายก่อนนะครับเดี๋ยวเอา
เผื่อทานหมด
ตัวพัดลมนี้ไปเช็คก่อนนะครับ ถ้าเสียก็ซื้อใหม่ ถ้าพอเปลี่ยนถ่านได้
ก็เปลี่ยน
ก็เปลี่ยน นะครับ
มันก็ประหยัดไป
นี่ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ